สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอยายจ๋าตามเคยนะคะ พา ลูกชายมาเดินเล่น park เนาะป๊าป๊าทำงานนะคะ ไปนู่นแล้ว อากาศดีมากนะ ตอนเที่ยงวันนี้ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ ดูเป็ดนอน ในร่ม สงสัยร้อนนะคะ หลายตัวเลยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ เมื่อเช้านี้ยายจ๋าก็ได้รับสายจากเพื่อนที่ทำงานว่าเขาจะเริ่มกลับไปทำงานแล้วนะ แต่ว่าเขาจะให้เริ่มทำตั้งแต่2คนขึ้นไป เนาะ15 ห้อง ไม่ต้องทำ stay over ทำแต่ห้องที่ออกนะคะ แล้วก็ไม่ให้ไปสุงสิงกับใครเสร็จแล้วกลับบ้าน อาจจะได้ทำงานอาทิตย์หนึ่ง3 วันนะคะ หลังจากอีก2 วันก็คือเขาจ่ายให้ เฮ้ยทำไมไม่ยืดออกไปสักหน่อยเนาะ <laughs> หยุดนานไปทำให้ขี้เกียจนะคะ
It's the babies.
อย่าลูก
There's the babies in the.
อย่าโอเค เนี่ย แล้วทีนี้สิ่งสำคัญตรงที่ว่าเรายังไม่รู้เลยการป้องกันคอยดูว่าเขาจะออกวางแผนยังไงนะคะ เพราะว่าเห็นบอกว่าพรุ่งนี้เพื่อนเริ่มที่จะเข้าไปเปิด การทำงานแล้วว่าจะวางแผนกันยังไง แล้วใครจะเป็นคนต่อไป เพราะเขาก็ยังไม่ได้แจ้งมาเลยนะคะ ทางจ๋าเนาะแต่ว่าเขาแจ้งไปทีละคน อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไง แต่เขาก็บอกอยู่ว่ากำหนดเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1นะคะ สุดท้ายก็เลยมานั่งคิดอยู่เนาะอากาศอาทิตย์นี้เป็นอากาศดีมากๆนะคะ ก็เลยออกมาเดินเล่นสวัสดีครับก่อน
มาหน่อย มา มามามา
มาหน่อยมาหน่อย ยุ่งจริงๆนะคะเอ้ย ก็เลยออกมาเดินเล่น ลูกชายอยากกินโดนัทก็เลยแวะร้านโดนัทนะคะ ซื้อโดนัทให้ลูกชาย ออกมานิดนึง ช่วงเวลาเที่ยงวันบ่ายโมง
Moon baby.
มันไม่ได้ร้อนเปี้ยเลยนะคะ ลมมาก็หนาว ไหนเบบี้อยู่ไหน
Yeah, baby angels.
ลูกเป็ดลูกเป็ดน้อย
Oh, je maakt een bal, je maakt een bal.
ลูกเป็ดน้อย เดี๋ยวมาดูลูกเป็ดน้อยกันก่อนค่ะโอ้
Real.
ดูลูกเป็ดน้อย
Mama, Mama, je maakt een bal.
นี่ลาตสีนเอา
Oh my god.
3 6 7 8นะคะ ลูกเป็ดน้อย
Oh, dat is een wiel. Dat is een heel wiel. Dat is een heel
แดดที่จริงไม่ร้อนจริงนะคะ ไม่ได้ยินเสียง กบเลย คงไม่ได้เห็นกบนะคะ แต่วันนี้เห็นลูกเป็ดน้อยเนาะ อุ้ยนี่ก้อยอะ ไม่ไปขว้างอะลูก ดูนอนสบายมากเลยค่ะ เป็ดนะเวลาเขาไข่เขาจะไปไข่ใต้ต้นไม้นี่นะคะ เคยเห็นอยู่เนาะไข่ของเขานะคะ ไม่มีใครมาเก็บ เนาะแล้วมาครั้งนี้เพิ่งเห็นว่ามีลูกเป็ดกำลังออก ดูนอนสบายมากๆเลยนะคะ ร้อนๆ ใต้ต้นไม้มันสดชื่นจริงๆอ่ะ ดูเขาจะลุกไหมอ๋อไม่กวนไม่กวนนะคะเขาหลับ ไม่กวนไม่กวน อันนี้เขาเรียกเป็ดป้าบ้านเราเปล่า เนาะ เป็ดที่นี่เขาบินสูงมากเลยนะมาเป็นฝูงแต่ก่อนจะเยอะมากๆนะคะแต่ทีนี้เขาไม่ให้มาให้อาหาร มันก็เลยไม่อยู่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า มีคนมาให้อาหารแล้วอ่ะ เป็ดมันจะเต็มไม่หนีไปไหนนะคะตอนนี้ช่วงบ่ายโมงแดดจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ดูนะคะ มาดูกันเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อตัวอันอย่าง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ บ่ายโมงเบลเยียมนะคะวันนี้ น่าจะประมาณ 4-5 โมงเย็นแดดจะร้อนกว่านี้นะคะ มันน่าจะขึ้นมาเยอะกว่านี้เนาะ เดี๋ยวยายจ๋าจะ ลองเดินลงไปนะว่าเขาจะขยับไหม ดูความเก่งกล้าสามารถ ดูว่านางไม่ยอมขยับเลย ดูความเก่งกล้าสามารถนะคะ แต่คือ ดูเถอะ จอจนถึงหน้านางยังไม่ขยับกันเลย โอ้โหเขียดตาปาดคักคักเขียวปื้อปื้อ อือฮะ ดูสิ ดูตัวนี้ใหญ่ไหม ดูนาง
What is it doing?
แต่สีนี้เหมือนกบนะคะตัวเนี้ยเหมือน
Oh, ik wil altijd al over gewoon stenen.
เสียงอะไรยังกะ ตัวนั้นขี่คอกันด้วย ตัวนั้นขี่คอกันด้วย โดดขึ้นมาขึ้นมาตากแดด ฟังเสียงนะพี่น้อง วันนี้ได้เห็นลูกเป็ดได้เห็นเขียดเสียงดังคิดว่ายิ่งเย็นกว่านี้ร้อนกว่านี้น่าจะขึ้นมามากกว่านี้นะคะ ตอนนี้บ่ายโมงถือว่ายังไม่ร้อนมาก ฟังเสียงธรรมชาติด้วยกันค่ะ
Mm, mm,
เวลาร้องก็แข่งกันร้องเลยนะคะ
mm.
ตรงนี้เขาคงรู้ว่ายายจ๋าอยู่ตรงนี้เขาไม่ยอมร้อง
What?
ดูตัวนั้นกำลังจะขึ้นมา ขึ้นมาโดดขึ้นมา ไม่แกล้งไม่แกล้ง อ๋อไม่ใช่แต่ฝรั่งนะคะชอบนอนอาบแดด <laughs> กบฝรั่งก็ชอบนอนอาบแดดเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเห็นแดดไม่ได้ขึ้นฝั่งเต็มเลย ต้นอันนี้นะคะอันดอกอันเนี้ยกินได้ เข้าไปทำเป็นชาต้มน้ำผึ้งก็ได้นะคะอันนี้ไม่อันตรายเลยเพราะว่า ฝรั่งกินนะคะเชฟที่นี่ ทำเป็นอาหาร ซุปไข่ซุปเนยได้นะคะตัวนี้ เนาะยายจ๋าเคยเอาไปซุปไข่กินกับน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ
We hebben eten thuis.
กินได้กินได้นะคะหอมด้วย อันนี้ ไม่อันตรายรับประกันแล้วนะคะฝรั่งก็กิน หอมหอมหอม ไหนกินอะไรสวัสดีครับนั่งพักนิดนึงนะคะ
Kindermit.
กินโดนัทสีอะไร
ไม่รู้
สีชมพู
ไม่
pink color อุ้ย <laughs> นี่แม่ก็จะกินอันนี้นะคะ
Wat zijn jou?
ถั่วส้ม อร่อยนะคะ
อร่อยมาก
วิ่งไล่เป็ด
ๆเห็นไหม
จนเหนื่อยแล้วเห็นเป็ดไหมเห็นนั้นไหม กินก่อนมือจะเปื้อน คนไม่อยู่นิ่งนะคะ กินก่อนลูกมือเพิ่งล้าง เดี๋ยวอิ่มแล้วค่อยเล่นนะคะ อดไม่ได้เนาะ ไม่ไหวคนดื้อ
ไม่
จริงๆนะเสียงกบไอเสียงเขียดอะไรนะ
ไม่ขี้ดื้อ ไม่ขี้ดื้อ
ไม่คิดดื้อได้ไงชอบแกล้งเป็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ยังไงหนูแกล้งเป็ดหนูวิ่งไล่เป็ดตลอดเลย เสียงเขียดตอนนี้ยิ่งดังขึ้นเรื่อยไปเลยนะคะตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้วเนาะ น่าจะ6 โมงร้อนๆมากๆเขาจะขึ้นมาข้างบนเยอะกว่านี้ ตอนนี้เสียงแตกแซวเลย แปลกดีนะคะ กบเมืองนอกแดดออกชอบตากแดดเหมือนฝรั่งเลย <laughs> เหมือนสามียายจ๋าเลยนะคะ เอา
จะไหม
ก็ชอบตากแดดนะป้าป้ากบก็ตากแดดเห็นไหม
แบบนี้
นี่ดูนี่ดูนี่ดูโอเค สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ
<laughs>
สุขภาพแข็งแรง
เห็นมันไหม
เห็นนั่นไหม <laughs> เห็นหมวกไหม เอ้าปิดตามามาลูก โอเค สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณครับ
มากินโดนัทกับมักซิมนะครับ บาย
แล้วมันขึ้นไปนู้น
มักซิมจะไปไล่เป็ดนะ ไปแล้วนะคะ โอ้ย ไม่นิ่งพอได้นาที เนาะบ๊ายบายค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเนาะชีวิตยายจ๋าคนบ้านๆนะคะ อยู่ในประเทศเบลเยียมช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนอากาศดีก็ออกมานั่ง ใน park ใกล้บ้านนี่แหละเนาะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ park ที่นี่เป็น park ที่สนุกสนานมีงานนะคะ ช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยแล้วก็มีกันมา park มาเขาเรียกว่า camping กัน แต่อันนี้ทำไม่ได้สิ่งที่เขาห้ามเราก็ต้องระวังเนาะก็เลยเงียบนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ